สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกับจอยในช่องของ Joy Za อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในธีม Christmas Day ค่ะทุกคนนี่มาในแบบกวางเรนเดียร์กันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะวันนี้เราจะมาห่อของขวัญครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกจริง ๆ เลยนะคะ เรามาคอยดูว่ามันจะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากทุกคน เราต้องมาลุ้นกันนะคะ พร้อมแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยจ้ะทุกคนไปเลย ก็นี่เป็นของที่จอยจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีนี่นะคะ กระดาษห่อของขวัญค่ะ แล้วก็สินค้าวันนี้ที่เลือกใช้ก็จะเป็นนี่นะคะ สินค้าของแอมเวย์จ้า เพราะว่าจอยคิดว่าของเขาดีและคนรับต้องภูมิใจมากๆ แน่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีกล่องของขวัญจ้ากล่องอะไรก็ได้นะคะ ใช้กล่องที่มีอยู่เนาะลดทรัพยากรแล้วก็นี่โบโอเค แล้วก็มีสกอตเทป แล้วก็กรรไกรแค่นี้นะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นเลยต้องเตรียมกล่องก่อนนะคะ ทุกคนเตรียมกล่องเสร็จแล้วเราจะเอาของขวัญที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ปิดกล่องจ้า ก็นี่นะคะหลังจากที่เราเอาของใส่ไปแล้ว เราก็ใช้สกอตเทปปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันแน่นหนานะคะ ที่จอยต้องปิดก่อน ไม่ได้ถ่ายไว้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครมาดูคลิปแล้วเห็นก่อนมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าของข้างในเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการห่อจ้า เราก็เอานี่นะคะ กระดาษห่อของขวัญลายน่ารักน่ารักหาที่เราชอบเลยนะคะ มากางไว้เลย นี่ กางไว้แบบนี้โชว์ลายก่อน นี่โอ้โหลายน่ารักจริง ๆ ตอนนี้นะคะเราจะเอากล่องของขวัญมาวางไว้ตรงกลางแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะลองกะกระดาษดูก่อน โดยการที่เราจะลองทาบๆดูก่อนนะคะ ว่ากระดาษของเราใช้ประมาณเท่าไรแล้วเราก็เอาดินสอสี mark ไว้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ละกัน mark ไว้ก่อน โอเคจ้า มาขอตัว mark แป๊บเดียวจ้ะเดี๋ยวเราจะติดกาวสองหน้าตามที่เรา mark ไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวติดยาวเลยแล้วเราก็แกะออกแล้วก็ติดแบบนี้ทีเดียวนะคะ โอเค ทุกคนใช้กาวอะไรก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราทำเองเราต้องเลือกกาวสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราดึงกาวสองหน้าออกก่อน สาเหตุที่ต้องใช้กาวสองหน้าก็เพราะว่าเราทำเองนะจ๊ะ มันไม่สะดวกที่จะมาตัดติดทีละอันนะเนี่ย ขนาดอันนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย ทุกคนนี่นะ เดี๋ยวเราเอากระดาษมาติดไว้ตรงนี้เลย นี่ตามรอยเทปกาวสองหน้าของเราเลยนะจ๊ะ แล้วก็รีดหน่อยนี่ ได้แล้วหนึ่งข้าง โอเคจ้ะติดกาวสองหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความหนาแน่น ก็คือแบบคนรับก็คือแช่งอะแช่งคือแบบว่าจะติดกาวอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าทุกคนได้มาดูคลิปนี้ ทุกคนต้องบอกว่า โอ้โห เขาตั้งใจทำสุดๆกันไปเลยจ้า นี่นะ
เหมือนเดิมดึงกาวสองหน้าออกก่อน โอ้ก็คือแบบคืนนี้ไม่ต้องทำอะไรอะดึงกาวสองหน้าทั้งคืนนะทุกคน ของเขาดีจริงๆนะ 3M เนี่ย ไม่ผิดหวังเลยนะคะที่ซื้อมาใช้ ของเขาดีจริงอะไรจริง แกะไม่ออกสักอันแป๊บเดียวนะจ๊ะ
ฮัลโหลแก ตอนนี้แกะกาวสองหน้าได้แล้วนะจ๊ะ ก็ทำแบบเดิมนะ อย่าลืมเอาให้มันเท่าๆกันนะ ก็เดี๋ยวติดก่อน ก็รีดเหมือนเดิมจ้ะ ขั้นตอนเหมือนเดิม รีดลงไป อ้าว ยังไม่ทันได้รีดเลยทุกคนติดไปแล้ว ของเขานี่ดีจริงๆ โอเค ได้เป็นแบบนี้แล้วนะ โอเค พอแล้วไหม เสร็จแล้วค่ะ อ๋อ ยัง แป๊บนึง ต่อนะคะ ต่อ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะทำสองข้างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากข้างนี้ก่อน เพราะว่าสั้นๆดีเนาะ ก็รีดไปก่อน แบบนี้ จับกีบก่อนหรือเปล่านะทุกคน ประมาณนี้เนาะ ให้มันตั้งฉากตั้งมุมหรือเปล่า คนเขาทำยังไงกันเนี่ย แบบนี้เหรอ นี่ โอ้โอ้โอ้มุมต้องได้นะทุกคน เพราะว่าเราคือการทำงานแบบปานีตละเอียดสุดๆนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ เนาะ สวยงาม แป๊บนึง นี่นะคะทุกคนจอยรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไง พับตรงนี้ลงก่อน เมื่อกี้จอยแอบไปทำรอยพับมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พับตรงนี้เนาะ แล้วก็พับข้างล่างนี่นะจ๊ะ แล้วก็พับสองข้างแบบนี้ เข้ามาหากัน นี่มันจะได้เป็นประมาณนี้ เมื่อกี้จอยแอบไปพับมาแล้วนะคะ ทุกคน เหงื่อแตกหมดเลยบอกเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ก็สวยดีนะ
นี่นะคะทุกคน
แหลมกิฟทุกคนงานละเอียดปานีสุดๆ นี่เห็นไหมแหลมเสียโอ้โห บาดได้บาดแทงตาเลยเลยค่ะทุกคนนี่ โอเค ติดสกอตเทปก่อนนะคะ สองหน้าเหมือนเดิมจ้า หลังจากติดสกอตเทปแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ อย่างที่ได้บอกไปนะจ๊ะ เนียนกริบนี่ สวยงาม โอ้โห เดี๋ยวขอไปทำอีกข้างหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน ข้างนี้มันต้องมีการกะด้วย เพราะว่าเราจะตัดออกนะคะ ทุกคน ตัดออก เดี๋ยวขอไปทำข้างนี้แป๊บเดียวจ้า แท้แดมแท้แดมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่นี่นี่โอ้โห สวยงามมากนะคะ งานละเอียดมากแหลมทุกขั้นเลยนะคะ แหลมเปรี้ยเลยนะจ๊ะทุกคน ข้างนี้ก็แหลมเปรี้ยนี่ โอ้โหทำเซียนเหมือนเรียนมาเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ขั้นตอนการห่อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการติดโบจ้ะทุกคน ติดโบวันนี้เลือกโบสีม่วงนะจ๊ะ ดูจากความยาวของโบเราแล้วนะคะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ทุกคน ไปกันจ้า รูดน้องโบไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ ยี่ห้อโอ้โห อ้าว ติดอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห อลังการงานสร้างมากทุกคน ดีดิม ขอแนะนำให้ทุกคนเอาโบติดตรงกลางนะจ๊ะ หันออกมาตรงนี้ เราจะติดตรงรอยตะเข็บเนี่ยที่เราติดกาวไปเมื่อกี้นะจ๊ะ ติดไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนนี่นะ โดยไม่มีอะไรมากก็แค่ใช้ 3M เหมือนเดิมนะจ๊ะ ติดไว้เลยจ้า ทุกคนคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของขวัญของจอยนะคะ ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแบบตั้งอกตั้งใจมากเลยนะคะ และนี่ก็คือแช่แดแดแดม เป็นอย่างไรกันบ้างจ้าทุกคนของขวัญชิ้นแรกนะคะ ที่จอยได้ห่อเองกับมือเลยนะคะ ทุกคนมันสวยงามมากนะคะนี่ ไม่ขี้เหร่นะคะ เนี่ยสวยจริงๆ ไม่มโนนะจ๊ะสวยจริงอะไรจริงจ้าทุกคน การห่อของขวัญเองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ ทุกคนทำได้ทำง่ายๆ ถ้าเราตั้งใจทำนะคะ ทุกคนอะไรก็สำเร็จได้เพียงแค่เราตั้งใจทำจ้านี่นะ นี่สวยงามเหมือนมืออาชีพมาเองเลยนะคะทุกคนแค่โบก็กินขาดแล้วค่ะทุกคนนี่ไปลองทำดูนะคะ ทุกคนเทคนิคง่ายๆนะคะ by Joyza นะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนมือใหม่รับรองทำเป็นแน่นอนเพียงแค่คุณคลิกเข้าไปดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนทำเป็นแน่เลย ก็สำหรับมือใหม่ที่ลองห่อแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างนี้นะคะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของจอยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องจอยซ่าของเราด้วยนะคะ ก็วันนี้เนาะหวังว่าคงจะเป็นเทคนิคดีๆให้สำหรับมือใหม่และน้องๆที่ห่อไปโรงเรียนกันนะจ๊ะทุกคนห่อเองห่อง่าย by จอยซ่าจ้าวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย